เอ๋เรามาถึงงานแล้วนะคะ ตอนนี้ ใกล้ถึงงานแล้วนะฮะ ก็เลยมาแวะกินข้าว
ตัวเจ๊จะหวา
<laughs> เดี๋ยวก็อะไรครับ นี่กินข้าวนะคะพี่รักสั่งอะไรเหรอ
สั่งกะเพราหมูสับค่ะ
ว้าว
แต่ว่าจะได้กินไหมเพราะว่าข้าวจะหมด
กินข้าวอะไรอ่ะ
กะเพราลิงกรอบ
อ๋อ
มันเป็นของป่าหายาก
พี่ฮามกินลิงเลือดตัว ในมุมศิลปินนะคะแน็ก คุณแน็กพี่รุธสั่งอะไรวันนี้
วันนี้สั่งกะเพรารวมไข่ดาวครับ กินแบบอยากกินหลากหลายครับเพื่อเสริมพลังงานครับหลังจากเมื่อวาน พอผู้สาวเสือชมพู่ไป
ไข่ดาวสัว
มันเสียโตมว่าน่ะ
พอผู้สาวสกายได้ใส่เสือมาคือกันครับ เสือคู่เนาะ
แรงกิน
ได้กะเพรารวมครับกะเพรารวมคุณแน็กไข่ดาว
เกือบ ก็เป็นอย่างเสีย
น้องอาร์ต คุณพี่เก้คนขับรถสั่งอะไรวันนี้
เดือนละล้าน
กะเพราอย่างก็ข้าวผัดกะเพราครับ เทียสีห่อเอ้ยเทียสีหาร้าน
เออคนจะหาร้านไหนแล้วนี่อุ้ยถึงเราถึงอุทัยธานีแล้วนะครับ ใกล้ถึงงานนะอีกมัน
ใกล้ถึงงานแล้วอีก7 โล
7 โลถึงงานนะฮะก็ได้แวะกินเขาก่อน นี่วิวภูเขา จากมาถือว่าถือบูว่ามันมาถือผู้พามาที่ไหนบู
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาม่านนะคะทุกคน
นี่ค่ะ ในส่วนของแอนนี่ลีโอกับซีแกมนั่งอยู่รออยู่บนรถ น้องไม่ลงกินข้าวนะคะ
ถึงจังหวัด อุทัยธานีอู้ไก่ค่ะไก่เนี่ยพี่น้อง เป็นครั้งแรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอุ้ยลืมถอดสวย ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ที่มาเล่นอยู่ที่ อำเภออะไรนะ
ห้วยคด
ห้วย
ห้วยคด
อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี อยู่นี่เขาพูดยังไงอ่ะ
เขาพูดเหนือเด้ เขาเป็นคนเหนือเด้
เมื่อนี่มานอนอยู่ ห้วยคด เออเทือแรกครับพี่น้องเดินทางมาหอดแล้วโตเกียวมิวสิกมาหอดประมาณ บ่ายๆมั้งน้ำกดเข้ามาเขาก็จะตื่นบ่ายๆเลย อำเภอห้วยคดมีอะไรกิน มีอะไรแซ่บโปรดแนะนำที นะ พี่น้อง ยังแซ่บอะ คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยตื่นมาจะได้ไปกินแล้วเจอกันคืนนี้นะครับผมที่งาน
บอลลูน
งานบอลลูน
ตลาดห้วยคด
ตลาดห้วยคด ที่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีแล้วเจอกัน อันนี้ไปเก็บไว้ อันนี้ของอันนี้เยเมน อาเมน บาย ไปอุทัยธานีเสียคอนเสิร์ตจาก งาน บุญเดือน6ศาลเจ้าพ่อพญาแล เดินทางไปอุทัยธานีอีก5 6 7 ชั่วโมง สิ่งที่ขาดอะไรคือ บุญสะอาด คนดีที่เสียถ้ำรักความสะอาด ไปแต่ว่าแต่ที่จะพ้นนักพ้นหอม เพื่อสะอาดสะอาดที่จะกสะอาด คนขับสะอาดฮอดจิตใจฮอดรถ บ่ให้เปลี่ยนบ่ให้สกปรกบ่ให้บินนี่คือเขา น้องบุญสะอาด ลูกหลานชาวเมืองต้องสะอาด สะอาดทุกหม่องยกเว้นหำ
ช่องแม่หน่องเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แม่จ๋าจากซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ
พี่จ้าจ๋าพี่น้อง มาแต่ไกลค่ะมาซื้อคอนโดแม่หน่อง วันนี้ผมก็
เอาเงินไป
โอกาสดีพี่น้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีได้มาเยี่ยมชมคอนโดแม่หน่องเนาะพัดบรรยากาศน่าอยู่มากเลยมัมมี่ พี่จ๋าทานข้าวยังเนี่ย
กินแม่กินมาแล้วจ้าอิ่มอกอิ่มใจไม่กินก็อิ่มจ้า
เข้าไปกินนี่อย่างมา
ไปกินเขาอยู่หน้าแม่หน่อง
ไปกินอยู่เขา
บอก
เออ
คุณหมอกรวินว่าให้ไปทำคลิปอยู่บ้านสวนแม่หน่องหน่อย
มันคือจะมีเวลาแต่เห็นหนักยังไม่เห็นหน้ากันเลยนี่เซียว
แกบอกว่าแกจะให้บอสโน้ตพาไปนะ
เออนั่นแหละก็ค่อยไปแต่ว่าตอนนี้มันต้นเดือนยังไม่เวลาไปเลยเพิ่งออกจากออฟฟิศเหมือนกันออกจากโรงพยาบาล
FC รู้บอว่ามือนี้แม่หน่อง มาดามจะมาทำสัญญาซื้อคอนโด เราบันนี้ได้ยินข่าวว่าบอสโนดมาอย่าเพิ่งให้เพื่อนไปถาเนี่ย อยากเห็นหลาย เพราะว่าเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์ประสัน พอเราเป็นไงบันนี้ป้าดมือนี้
หน้าแหล่คือเก่าเหรอพี่น้อง แม่เจ้าจ๋าว่าตัวจริงก็หน้าแหล่เหมือนในกล้องนั่นแหละโน้ต
ไม่ก็คือว่าแบบ
FC แม่หนองสีบอกเนี่ยว่าคอนโดแม่หนองนี่ถ้าติดเครดิตหรือไม่สะดวกที่จะยื่นกู้กับธนาคารสามารถผ่อนกับแม่หนองได้เลย พอดีมาเจอมาดาม เพื่อนก็ไม่สะดวกที่จะยื่นกู้ธนาคารด้วยค่ะบอสโนด
ใช่ เราทำงานต่างประเทศ
ใช่
เราโชว์ได้อยู่หรอกเนาะเงินที่จะมาทำสัญญา
มาสดๆจะมาสดๆ
เนี่ยมาสดๆ
มาสดๆ
ไปเซ็นทรัลมาเนี่ยก็คือวางดาว 15%สามารถเข้าอยู่ได้เลยที่นี่ ในกรณีของมาดามเนาะ FC ก็คือมาดามว่าง 15%แล้วเรากะ เอาคนเข้าเช่าได้เลย ที่เหลือก็ผ่อนกับแม่น้อง เก็บค่าเช่ามาผ่อน ดีบ่พี่น้อง ดีได้เนาะ
ก็จะได้หาคนมาเซาซอยตัวบัดนี้
แมนจ้า
ก็หามาให้แล้วนะหนึ่งคน
ก็หามาให้นี่ไงว่าจะเอาลงให้นี่ไง
แล้ว
ขอบคุณแบบใบแค่นี้3รอบ
ก็เลยจะเอาที่บอสโน้ตหามาใส่ให้มาดาม
ค่ะขอบคุณมาก
แต่อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่แค่คนรู้จักเฉยๆ
แค่คนรู้จัก ขนาดยังไม่ทำอะไรนะ FC มื้อนี้แม่น้องดีใจหลาย ดีใจอย่างที่หนึ่งคือมาดามนะคะเนี่ยหอบเงินมาทำสัญญา ผ่อนตรงกับแม่หนองวาง 15%บอสโนดเก๋าคนเซามาให้มาดามอีกต้องขอบคุณทั้งสองคนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ใดสนใจคอนโดมาอุดหนุนแม่หนองเนเดอร์แผ่นดินไหวที่ขอนแก่นไม่กระทบนะคะรากฐานยังแข็งแรงบ่แตกบ่ลาว ผู้ใดอยู่ทางกรุงเทพหรืออยู่เมืองนอกอยากจะซื้อไว้ให้ลูกหลานมาเรียนหรือทำงานอยู่แถวเส้นทางอยู่ ในขอนแก่นมันเหมาะค่ะอยู่ใจกลางเมือง ลงจากมาริวันมาประมาณ200 เมตรค่ะพี่น้องอยู่ถนนมาริวันมองเขามาสิเห็น3ตึกใหญ่ๆอยู่นี่ ผู้ใดสนใจติดต่อแม่หน่องทักด่วนนะคะ เพจชาลอตคอนโดหรือเพจแม่หน่องก็ได้จ้าวันนี้ขอขอบคุณบอสโนตแล้วก็ขอบคุณมาดามนะคะ
ขอบคุณมาดามขอบคุณแม่นอง
ขอบคุณบอสโนตที่เอาคนมาเช่าคอนโดให้
ค่ะ
พอดีได้คนเซามาแล้วก็มาดามมาซื้อกันเลยเอาคนเซามาให้มาดามเลยค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณบอสโนตเด้อนี่
ขอบคุณท่านตัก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 ขอบคุณนะคะคุณปาค่ะ ขอบคุณแม่หน่องที่ให้โอกาสขอบคุณท่านตักแม่จ๋าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ฝาก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC บอสโนดแล้วก็ FC แม่น้องแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ชาลอตคอนโดมีทั้งหมด 3 ตึก รวม 644 ห้องมาอุดหนุนแม่หนองเด้อผู้ใดอยากผ่อนธนาคารถ้าอายุบ่เกิน 30 ปีรู้บ่ว่าผ่อนเท่าใดประมาณ5-6,000พี่น้องซ้ำเฮาเซาหอพักอยู่ได้บอสโนด
แม่นี่แม่
ใช่ไหม แต่ถ้าผู้ใดติดเครดิตกู้บ่ได้ก็สามารถผ่อนตรงกับทางชาลอตคอนโดเราได้นะคะ ติดต่อมาในเพจชาลอตคอนโดก็ได้ เดี๋ยวขึ้น ปักหมุดชาลอตเพจให้เนาะแล้วก็หรือติดต่อมาที่เพจแม่หน่องก็ได้นะคะ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
love love ค่ะ